สวัสดีครับ ผมชื่อนายโยธินบุตรแสน ประกอบกิจการ ช่างโยเกษตรยนต์นะครับ ผมเริ่มทำงานมาเหมางานหางานทำโดยมีประสบการณ์ประมาณ 16-17 ปีครับ อยู่กับเครื่องมือทางการเกษตรมาโดยตรง ผมก่อตั้งอู่เริ่มแรกปี 55 โดยใช้ตั้งชื่อว่าเหน่งการเกษตรนะครับ ผมเป็นผู้ก่อตั้งเหน่งการเกษตรครับ สมัยก่อนผมทำเปิดอู่อยู่ที่ท่าอ่างนะครับ ทุกคนจะเรียกผมชื่อว่าช่างเหน่งช่างเหน่งนะครับ แต่ผมไม่ได้ชื่อช่างเหน่งนะครับ ผมชื่อช่างโยนะครับ นายโยธินบุตรแสนนะครับ ลูกค้าบางคนอาจจะงงนะครับ ช่างโยมาจากไหนนะครับ ช่างโยก็คือเมื่อก่อนสมัยนั้นผมใช้ชื่อว่าเหน่งการเกษตรนี่แหละครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากเหน่งการเกษตรมาเป็นช่างโยเกษตรยนต์เลยนะครับ ตัวจริงเสียงจริงคือคนนี้นะครับ ตัวจริงเสียงจริงอยู่คนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมกับช่างเหน่งไม่ได้อยู่พื้นที่แผ่นเดียวกันแล้วนะครับ ต่างคนต่างทำนะครับ ผมมาเปิดร้านเอง โดยใช้ชื่อว่าช่างโยเกษตรยนต์นะครับ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 126 ตำบลพระพลา อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ อู่ผมติดถนนใหญ่เลยครับ เส้น 24 เดชอุดมนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับ จะเห็นอู่ช่างโยนะครับ ที่ผมจัดทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอยากให้ลูกค้าทราบว่าช่างโยกับช่างเหน่งคนเดียวกันไหมครับ ช่างโยคือคนนี้นะครับ ช่างเหน่งก็คือช่างเหน่งนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้วนะครับ ผมเปิดร้านโดยใช้ชื่อว่าช่างโยเกษตรยนต์นะครับ ช่างโยเป็นผู้ผลิตเครื่องมือทางการเกษตรนะครับทำตั้งแต่ผานขุดมัน เครื่องโรยขี้ไก่ ผานยกร่องครับ โดยออกแบบเองนะครับ โดยออกแบบเองเลยทุกอย่างทำเองคิดเองครับ แม้กระทั่งทำบุ้งกีสมัยนั้นผมทำบุ้งกีในราคา 85,000 นะครับ แต่ผลตอบรับไม่ค่อยดี เพราะว่าใช้เหล็กบาง ลูกค้าแนะนำให้ใช้เหล็กหนานิดนึงอะไรประมาณนี้ครับผมเลย มาเริ่มทำรุ่นใหม่นะครับรุ่นกี่รุ่นใหม่โดยผมคิดเองทำเองนะครับเป็นรุ่นถอดง่ายนะครับไม่ได้เอาของใครมาก๊อปแบบนะครับ หาประสบการณ์ทำเองไปเรื่อยๆจนมีประสบการณ์ชำนาญงานมากมายหลายอย่างบางคนว่าไปเอางานเขามาก๊อปแต่ผมบอกได้เลยนะครับผมไม่ได้ก๊อปงานใครนะครับ ชุดบุ้งกี๋นี่ช่างโยติดตั้งมาแล้วประมาณ200กว่าชุดนะครับโดยใช้เหล็ก8มิลลูกค้าโปรดทราบนะครับว่าราคาถูก มีไหมมีครับผมทำได้แต่ลูกค้าต้องยอมรับผมด้วยนะครับว่าทำไปแล้วลูกค้าไปใช้อันไหน ใช้ดีไหมบิดตัวอันนี้ผมไม่รับผิดชอบนะครับผมจะทำมาตรฐานของผมคือเหล็ก8มิลนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่อุดหนุนช่างโยเกษตรยนต์มาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดและในจังหวัดโคราชหรือใกล้เคียงนะครับต่างอำเภอหรืออยู่ในละแวกเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณทุกคนที่ยังไม่ลืม ช่างโยเกษตรยนต์นะครับ ผมจะพัฒนาสินค้า อย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพื่อจะให้ตอบสนองชาวเกษตรกรที่ยังใช้แรงงานอยู่นะครับ ช่างโยเกษตรยนต์จะ พยายามพัฒนาสินค้าให้เราให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับผมคนนี้นะครับช่างโยเกษตรยนต์นะครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ ผลิตควบคุมงานโดยผ่าน inspect คือช่างโยควบคุมงานเองทุกอย่างนะครับติดต่อช่างโยได้ ทางช่อง YouTube เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือติดต่อทางฝ่ายขายผมได้เลยนะครับคุณก้านะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับช่างโยเกษตรยนต์ผู้ผลิตเครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตรครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ